ดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 7-12 สิงหาคม สำหรับชาวราศีพฤษภครับ ชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะครับก็เรียกว่าเด่นในเรื่องของพลังนะครับพลังในการใช้ชีวิตนะครับคุณค่อนข้างมีความ แข็งแรงนะครับในช่วงนี้นะในสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามนะคุณจะได้รับพลังนะครับทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับในเรื่องของครอบครัวนะครับต่างๆเนี่ยปัญหาที่เคยมีอะไรมาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงสภาพครอบครัวหรือการที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนี่ก็จะมีมากในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับสำหรับชาวพฤษภนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่มีคู่นะครับมีโอกาสในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะครับที่อาจจะพบเจอนะครับเรียกว่าคนที่ถูกใจได้ในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับชาวพฤษภครับสำหรับดวงความรักนะครับสำหรับชาวพฤษภในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ คนรักของเราหรือว่าแฟนของเราเนี่ยจะค่อนข้างเอาใจนะครับบางทีบางคนเนี่ยอาจจะได้เป็นของเลยนะครับช่วงนี้เรียกว่าอาจจะมีช่วงโปรโมชั่นเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องลุ้นไปนะครับสำหรับเรื่องของความรักนะครับใครที่ยังโสดนะครับมีโอกาสที่จะได้พบเจอปิ๊งรักใหม่ๆในสัปดาห์นี้หรือว่าคนที่ถูกใจเล็งๆกันอะไรแบบนี้นะครับตามที่บอกไปว่าชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ความรักก็ค่อนข้างเด่นนะครับแล้วก็อาจจะออกไปในทางของมีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความโรแมนติกมากขึ้นสำหรับความรักของชาวพฤษภในสัปดาห์นี้ครับสำหรับเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภสำหรับชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับเรื่องของการงานนะครับมี เรื่องของงานที่เข้ามาใหม่ๆนะครับที่หรือว่างานที่คืบหน้าได้ดีนะหรือว่ามีโปรเกรสที่พัฒนาหรือคืบหน้าได้ดีสำหรับงานโครงการต่างๆนะครับใครมีธุรกิจก็จะมีโอกาสที่จะต่อยอดไปหลายๆในหลายๆธุรกิจหลายๆสินค้าใครขายของเนี่ยจะต่อยอดไป เรียกว่าหลายๆสินค้านะครับแล้วก็ค่อนข้างมีโอกาสที่ดีสำหรับเรื่องของการงานนะครับพอการงานดีสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการเงินนะครับอาจจะยังไม่มาในสัปดาห์นี้นะครับแต่มันสะสมแล้วก็มีโอกาสที่จะรับก้อนโตในช่วงของสิ้นเดือนได้นะครับต้องเรียกว่า มีโอกาสเยอะนะครับสำหรับเรื่องการงานการเงินนะครับส่วนโชคลาภเนี่ยอาจจะยังไม่เด่นแต่ถามว่ามีไหมก็อาจจะมีที่มาจากเรื่องของการงานเป็นโชคที่ได้เรื่องงานหรือว่าโชคที่ได้มาจากการทำงานนั่นเองสำหรับชาวพฤษภครับถือว่าโอเคครับเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภครับในเรื่องของสุขภาพนะครับอาจจะไม่ต้องกังวลสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของเข้าสู่ระยะการ ตรวจร่างกายตรวจสุขภาพนะครับได้พบหมอนะครับได้อาจจะได้มีการไป check up สุขภาพในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเรื่องของสุขภาพเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรนะครับตรวจเช็คมันตรวจเช็คตรวจสอบแล้วก็ดูแลสุขภาพเยี่ยมครับถือว่าดวงของชาวพฤษภโดยรวมนะครับค่อนข้างโอเคในทุกๆด้านนะฮะก็ยินดีสำหรับชาวพฤษภด้วยครับ